ท่าไหว้พระอาทิตย์นะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้นนะคะ หายใจออก ก้มลงมาเอามือแตะที่หน้าแข้งสำหรับคนที่ตัวตึงนะคะ หายใจเข้าเราเงยหน้า หายใจออกนะคะ ค่อยๆงอเข่านำมือวางที่พื้นค่ะ ถอยขาก้าวไปข้างหลังนะคะ ถ้าเราตัวตึงมากก็งอเข่าแบบนี้นะคะ และค้างท่านะคะ ไว้สักครู่หนึ่งค่อยๆวางเข่าลงนะคะ จากนั้น งอศอกและสไลด์ตัวไปข้างหน้าโดยที่แขนไม่ต้องตึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถอยสะโพกกลับมาทับส้นเท้า จากนั้นก็ดันสะโพกขึ้นนะคะ แล้วก็งอเข่าแบบนี้ค้างท่า ห้าลมหายใจนะคะ ตรงนี้หายใจเข้าออกหนึ่งครั้งนับเป็นหนึ่งลมหายใจ แล้วก็ก้าวขากลับมานะคะ ข้างหน้าเสื่อ จากนั้นหายใจเข้ายืดหลังอีกครั้งหนึ่งมือแตะหน้าแข้งนะคะ หายใจออกก้มตัวลง แล้วก็หายใจเข้ายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกวางมือลงแบบนี้นะคะ